คุณเคยสงสัยไหมว่า Blackpink ก่อตั้งขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมถึงใช้ชื่อ Blackpink YG Entertainment ได้เริ่มออดิชั่นเด็กผู้หญิงจากทั่วโลกในปี 2010 เป็นเวลาหลายปี สมาชิก 4 คนได้แก่เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ได้รับเลือกเข้ารับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดเป็นเวลาหลายปี เมื่อมีการฝึกฝนของพวกเขาเสร็จสิ้น พวกเธอได้เดบิวต์เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2016 ด้วยอัลบั้มเดี่ยว Square One เพลง Whistle และ Boombayah ได้รับการตอบรับอย่างดี และทำให้วงมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เมื่อมีคนถาม YG Entertainment เกี่ยวกับชื่อ Blackpink พวกเขาอธิบายว่า Black สื่อถึงความแข็งแกร่ง ความลึกลับ และความมั่นใจ ดุดัน Pink สื่อถึงความเป็นผู้หญิง ความงาม และความน่ารัก ชื่อนี้ตั้งใจที่จะสื่อว่าวงไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์ที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถและบุคลิกภาพที่โดดเด่น ซึ่งความหมายนี้ตรงกับท่อนเพลง Ddu-Du Ddu-Du ที่เจนนี่ร้อง เพื่อสะท้อนว่าพวกเธอเป็นมากกว่าแค่ความน่ารัก ความงามนั้นไม่ใช่ทุกสิ่ง และพวกเธอไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถ ความแข็งแกร่ง และความมั่นใจที่โดดเด่นนั่นเอง